นี้นะครับหลายคนเนี่ยติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับทุกคนสำหรับบรรยากาศที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปบุกสวนทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนก็หลุดโฟกัสไปที่ลูกทุเรียนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตัดเองกับมือนั่นเองครับและน้องก็เคาะเองด้วยครับทุกคนเคาะดังมากนะครับเลขที่เขียนเอาไว้ตรงก้านทุเรียนครับทุกคนเขียนเอาไว้เป็น สามจุดหก นั่นเองครับพอพอแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ส่งมาให้อุ้มอิ้มได้ดูกันแบบอย่างถล่มทลายเลยทีเดียวครับทุกคนในวันนี้นะครับทางด้านแฟนเพจทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครครับก็ได้มีการเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าอีหลามาแล้วนะครับตัดเองกับมือเลยลูกนี้นั่นเองครับทุกคนก็ไม่พ้นสายตา เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนที่ต้องซูมเข้าไปแบบรัวๆนะครับวันนี้โอ้โห สามจุดหก นะทางด้านทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครครับทุกคนได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าร้อยละ เก้าสิบ คือ เอฟ ซี อีหลาเพจถึงเดินมาถึงทุกวันนี้ได้อีหลาพ่อเอกแม่หน่อยเสียนนท์แม่บีและ เอฟ ซี แฟนคลับที่ตามมาอุดหนุนขอบพระคุณมากๆค่ะแฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนโอ้โหทางด้านแฟนเพจเนี่ยเขาก็เผยเลยนะครับทุกคนว่าร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนใหญ่เลยที่มากดติดตามแฟนเพจทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครเนี่ยก็คือแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับซึ่งที่แน่ๆแหละครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยไปเยือนไร่ทุเรียนแห่งนี้มาแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นญาติของพ่อเอกด้วยนี่ก็เลยทำให้ครับทุกคนทุเรียนแห่งนี้เนี่ยกลายเป็นที่รู้จักกันนะทุกคนจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเห็นหลายคนเดินทางไปซื้อเพราะว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเนี่ยเยอะจริงๆเลยครับและมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือมี เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยทักไปที่แฟนเพจนะครับทางด้านแฟนเพจเขาออกมาเปิดเผยเขาเนี่ยได้มีการทักไปบอกว่าใช่ญาติน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะตามมาจากลูกสาวรีวิวค่ะเลยอยากอุดหนุนค่ะนั่นเองครับทุกคนก็คือทางด้านทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครเนี่ยก็ยังได้ออกมาเปิดเผยอีกด้วยนะครับว่า engagement หลังจากเอาทุเรียนไปฝากอีหลานะครับปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับครับก็ตามมาอย่างล้นหลามแล้วก็ออเดอร์คือปังเลยทีเดียวครับทุกคนคือกล่องพัสดุนี่คือเพียบเลยนะครับตามมาจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรีวิวนั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไม่ใช่จะ support เฉพาะน้องอย่างเดียวเนาะแล้วก็ครอบครัวน้องอย่างเดียวนะครับคนรอบข้างครับทุกคนที่ทำดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับครับก็พร้อมที่จะ support ครับทุกคนด้วยความจริงใจอย่าง ทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนนะครับที่อุ๋งอิ๋งเนาะไป on tour มาครับทุกคนซึ่งตอนนั้นเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากๆอุ๋งอิ๋งก็ขับรถซาเล้งนะครับด้วยตัวเองครับทุกคนเข้าไปในสวนทุเรียนปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ชื่นชอบในความเป็นธรรมชาติของน้องครับก็เลยแบบว่าโอ้โหตามไปว่าอุ๋งอิ๋งไปไร่ของใครอะไรยังไงครับทุกคนทีนี้ก็สืบทราบมาว่าเป็นทางญาติของพ่อเอกนะครับคุณพ่อของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับหลังจากนั้น เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้าไป follow กันเรื่อยๆเนาะทุกคนแล้วก็ทางด้านทางไร่เองเนี่ยเขาก็เคยส่งทุเรียนมาฝากอุ้มอิ่มข่าวกระแสเช่นเดียวกันขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับทุกคนเข้าไปสั่งได้เลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครครับอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนาะน้องไม่ว่าจะทำอะไรอย่างที่ไม่ได้พูดเอาไว้ว่า เด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำตามน้องครับบอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ว่าน้องจะทำอะไรเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับก็พร้อมที่จะสนับสนุน แล้วก็ support เด็กผู้หญิงคนนี้ครับด้วยความเสมอต้นเสมอปลายของน้องครับด้วยความอยากจะมาสู้เพื่อครอบครัวนะทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็เลยรักแล้วก็เอ็นดูจริงๆครับแล้วก็ขอให้น้องรักษาความเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ไปเรื่อยๆก็แล้วกันครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนเนาะทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครเนี่ยก็สามารถทักไปได้เลยครับทุกคนที่แฟนเพจตอนนี้เข้าไปดูแฟนเพจคนก็ใกล้จะทะลุ สามหมื่น แล้วครับทุกคนแล้วก็คนที่อยู่ใน สามหมื่น คนเนี้ยทุกคนก็ดูออเดอร์สิก็จะมีออเดอร์ทุกวันทุกวันเรื่อยๆนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าของดีมีคุณภาพแหละที่จังหวัดศรีสะเกษ ทุเรียนศรีสะเกษเนี่ยนิ่มจะบอกว่าโดยเฉพาะทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยนะครับคือกลิ่นอะไม่มีแต่รสชาติคือทุเรียนเลยต้องบอกแบบนี้เลยนะครับคือต้องบอกว่าสามารถนำไปไว้ในห้องพักได้แบบไม่เหม็น เอาแบบนี้ดีกว่าครับทุกคนคนคิวงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตอนนี้ก็โอ้โหว่างหลายวันแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเป็นฤดูฝนแล้วก็ช่วงนี้คือพายุเข้าหนักมากครับทุกพื้นที่เลยทีเดียวครับทุกคนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หมอลำคณะไหนที่ไปแสดงที่ไหนครับก็ขอให้ปลอดจากพายุลมฝนด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องหยุดยาวนะครับจนมาถึงวันที่ ยี่สิบแปด ครับอย่างที่บอกว่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้หลายคนเนี่ยก็เหมือนกับเฝ้ารอนะครับสำหรับแตกซวดๆบันเทิงศิลป์นะทุกคนกับการไลฟ์สดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผ่าน YouTube นะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหคนเข้าไปดูหลายหมื่นเลยหลักหมื่นเลยนะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนก็พร้อมที่จะ support จริงๆมาลัยวันปิดฤดูกาลของน้องนั่นเองครับเห็นไหมครับทุกคนไม่ว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับคนก็ตามไปไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดอะไรแบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับก็ตามไปไปไลฟ์สดสาหร่ายเถ้าแก่น้อยกับพ่อโจคนก็ไปอุดหนุนสาหร่ายเถ้าแก่น้อยกันทั่วบ้านทั่วเมืองไปไลฟ์กับแม่เฟิร์นนี่ครับทุกคนแม่เฟิร์นก็ขายดีถล่มทลายเนี่ยเหลือแค่ไปไลฟ์กับ ทุเรียนนี่แหละเนาะเชื่อว่าถ้าน้องไปไลฟ์นี่ก็คือแบบโอ้โหถล่มทลายอย่างแน่นอนนะครับเนาะคาดว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีการแบบไปร่วมงานกันก็เป็นได้นั่นเองครับทุกคนแต่ว่าแค่อุ๋งอิ๋งเนี่ยกินโชว์เฉยๆเลยครับทุกคนแล้วพ่อแม่น้องถ่ายลงเนี่ย เอฟ ซี ก็บอกโอ้โหทักไปแบบแตกสุดๆจริงๆนะไล่ทุเรียนคือแตกสุดๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆขายดิบขายดีแบบนี้ไปตลอดนั่นเองครับทุกคนด้วยกระแสของอุ๋งอิ๋งด้วยแหละเนาะด้วย เอฟ ซี แฟนคลับที่เวลาดูคลิปน้องก็อยากจะทานตามอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะในในยุคที่เป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรเป็นหน้าทุเรียนด้วยในช่วงนี้เนาะไม่รู้ว่าช่วงหน้าหรือว่าช่วงปลายๆแล้วนี่ไม่ทราบเพราะว่าก็เริ่มจะฝนแล้วเนาะทุกคนแต่ว่านี่แหละก็สั่งกันได้ก็ไปสั่งกันได้เลยแล้วที่สำคัญเลยคือไร่ทุเรียนเนี่ยนะครับทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครเนี่ยตอนนี้เขาจัดโซนต้อนรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะส่วนใครที่อยากจะไป on tour หรือว่าอยากจะไปที่ไปดูไปกินสดๆคาต้นเลยนะทุกคนก็สามารถเข้าไปได้กินคาต้นทุเรียนนะครับทุกคนสามารถไปได้เลยเนาะที่ทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครนั่นเองครับทุกคนหรือเข้าไปติดตามแฟนเพจก่อนได้เขาก็จะมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับทุกคนนะแล้วก็มาอัปเดตคิวงานของน้องกันบ้างครับทุกคนหลังจากว่างเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าน้องก็จะมา แสดงอยู่ที่วัดโนนสวรรค์ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนาะทุกคนคือน่าจะไม่ได้ไปไหนไกลเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็สามสิบนะครับจากศรีสะเกษมาที่จังหวัดนครราชสีมาอันนี้คือป้ายเยอะมากๆสำหรับห้างวิสโก้โฮเซลตอนนี้เห็นบอกว่าในห้างก็มีขึ้นเป็นรูปอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเพราะฉะนั้นแม่ๆท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมไปให้กำลังใจด้วยกันแล้วกันครับทุกคนสำหรับคิวงานเนาะก็ใกล้เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะครับทุกคนสำหรับช่วงปิดฤดูกาลนะทุกคนในเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นผลงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนั่นก็คือ คายอ้อเพชรชาวดินต่างๆเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดนี้เราจะได้ชมแน่นอนกับผลงานการแสดงของน้องด้วยรวมถึงเพลงประกอบภาพยนตร์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนเนาะก็เชื่อว่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่แบบคนจะไปชมไปฟังเนี่ยเพลงคายอ้อแล้วก็เพลงเพชรชาวดินเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเพลงที่ได้อาจารย์ฝีมือดีอย่างอาจารย์ตั้มนครินทร์เนาะมาแต่งเพลงนี้ให้แล้วก็ได้อาจารย์เรียบเรียงครับทุกคนอาจารย์จินนี่ภูไทยใช่ไหมครับที่เป็นแบบเรียบเรียงเสียงประสานทั้งออเคสตราดนตรีอีสานเอามารวมกันในเพลงเพลงนี้แล้วรวมถึงเพลงคายอ้อด้วยที่ปังมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไปติดตามได้ที่เดียวเลยที่โรงภาพยนตร์แล้วก็พรุ่งนี้ใช่ไหมครับทุกคนเห็นว่าพรุ่งนี้แล้วนะเขาจะมีการปล่อยโปสเตอร์แบบอย่างเป็นทางการเป็น Official ด้วยที่เอ่อ เอส เอฟ นะฮะแล้วก็ Major โปสเตอร์อย่างเป็นทางการสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไปรอ support กันกับผลงานของอิงเพชรบ้านแพงวันนี้เรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครปังปังเปรี้ยงๆไปพร้อมกับอีหลานะครับ